สวัสดีครับ วันนี้แดดดีมากครับ ออกกำลังกาย บึงทุ่งสร้างครับวันนี้ เขากำลังตัดหญ้าตกแต่งสนาม เป็นอย่างดี <coughs> มาดูต้นผลหมากรากไม้ อันนี้ต้นหมากหรือเปล่าต้อย หมากอะไร หรือต้นหมากนะครับ ต้นหมากริมบึง ทุ่งสร้างนะครับ บึงทุ่งสร้างหมากดำ มีหมากสีดำหมากสีเขียว โอ้หมากกำลังออกลูก ไม่รู้หมากอะไรครับ กินได้ปะ ต้นหมากต้นมะขามนะครับริมบึงทุ่งสร้าง มะขามก็ออกฝักเต็มเลย มะขามอ่อน พาชมต้นหมากนะครับ ต้นหมากรากไม้ต่างๆ อันนี้ผมก็เดินอยู่ในลู่ของจักรยานนะครับวันนี้ เนื่องจากมันสายแล้วไม่มี รถจักรยานแล้วนะครับ อากาศก็หนาวเย็น เขาคง ไม่มากันนะครับเวลานี้ ก็เป็นหมากเขียวทั้งนั้นเลยนะครับหมากเขียวลูกเล็กๆหมากเขียวหมากดำ ด้านนี้ต้นหมากจะเรียงรายทางขวามือนี่ครับเรียงเป็นแถวยาวไปนู่นเลย ครับสำหรับท่านที่ชอบแนว ธรรมชาติต้นไม้นะครับ สายลมแสงแดด เชิญนะครับ บึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมือง นี่ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาว ฤดูหนาวนะครับ ขอนแก่นก็จะมีงานไหมนะครับใกล้วันครับแล้วตอนนี้กำลัง ตกแต่ง ร้านค้ากันนะครับทำซุ้มทำอะไรเตรียมแล้ว ยังไงก็เชิญนะครับท่านใด สะดวกมาเที่ยวงานไหมนะครับช่วงปลายเดือน ถึงต้นเดือนธันวาคมนั่นแหละครับ ยาวเลย ปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่ สนามหญ้าเทียมนะครับสนามฟุตบอล ขนาดเล็กนะครับฟุตซอลฟุตบอล อันนี้ก็ทำใหม่แล้วนะครับมีรั้วมีตะแกรงอย่างดีตอนนั้นทรุดโทรมไปหลายปี ทำเสร็จแล้วนะครับพร้อมใช้งาน สนามหญ้าเทียม ก็มีตะข่ายกันลูกอย่างดีนะครับ <laughs> ดีจริงๆ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับ เดินออกกำลังกายตามเคยครับอากาศดี ตอนสายๆตอน ใกล้เที่ยงนะครับ